โอเคครับมาต่ออีกคลิปนะครับผม โชว์เหรียญนี้แล้วกันครับ เป็นเหรียญเนื้อเงิน หน้าทองคำนะครับลงยา หลวงพ่อแม้นนะครับ รุ่นทรัพย์สมบูรณ์ อายุวัฒนะนะครับ80 ปี ปี61ครับผม หมายเลข13วันเกิดหลวงพ่อครับ เลข13นี่เป็นเงินลงยาเหมือนกันเป็นชุดกรรมการนะครับเนี่ยต่อกอไก่ หมายเลข13เหมือนกัน อันนี้ลงยา สีน้ำเงินนะครับ ต่อไปเป็นชุดกรรมการเหมือนกันครับลงยาสีเขียวเลข13เหมือนกันนะครับ สวยเลยนะครับตรงนี้ ต่อไป เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณแล้วกันครับ นับว่าเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกของหลวงพ่อเลยนะครับผม นี่ครับสวยเลย หมายเลข เบิ้ลอีกแล้วนะครับเนี่ย77สร้างปี58ผิวกระจกสวยเลยครับผมเหรียญนี้ มี2เหรียญนะเหรียญนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะฮะ เป็นเงินลงยาสีแดง หมายเลข10ครับผมมีจานด้วยข้างบนเนี่ยครับ สวยเหมือนกันนะฮะ ต่อด้วยเหรียญท้าวเวสสุวรรณอีกเหรียญนะฮะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับทำเป็นเหรียญขนาดเล็กนะฮะ เนื้อเงินพิมพ์นั่งนะครับ นี่ครับ มหาโพธิ์กษัตริย์ครับ สร้างปี62เองฮะ ครับผม มี2เหรียญนะครับ เป็นรุ่นนิยมนะครับ อันนี้หายากเลยครับ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อแม้นนะฮะ เหรียญนี้เป็น รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อแม้นเนื้อเงินนะครับผมอันนี้เป็นรุ่น2นะครับ เป็นรุ่น2เนื้อเงินเหรียญนี้เพิ่งได้มาครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เอง หมดยังครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ที่มีเป็นเนื้อเงินนะครับผม วันนี้นำมาให้ชม20 กว่าเหรียญนะฮะ20 กว่าเหรียญจริงๆแล้วยังมีอีกเยอะนะครับเนื้อเงิน ยังมีอีกเยอะ แต่ว่าวันนี้นำมาโชว์ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ดูรวมๆนะ เป็นยังไงบ้าง ดูรวมๆนะครับ น่าสะสมมากนะครับ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกอยุธยา ครับผม บอกนิดนึง เหรียญรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญรุ่นที่ผมใช้ห้อยติดตัวเป็นประจำ เป็นพระพรหมนะครับ บันดาลโชค ผมเคยอธิษฐาน ว่าขอให้ถูกหวย เห็นผลทันทีเลยนะครับถูกหวยทันทีตอนเย็น อธิษฐานตอนเช้าถูกหวยตอนเย็นเลย ก็ใช่แล้วเกิดโชคลาภหลายครั้งนะครับเลยห้อยติดตัวเป็นประจำ แต่ที่ห้อยติดตัวเป็นประจำเป็นเหรียญลงยา สีฟ้านะครับ ห้อยลงยาสีฟ้า แต่เหรียญนี้เป็นลงยาสีเขียว สวยงามเช่นกันครับ โอเคเบื้องต้น วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับโชว์เท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสจะมา ลงรายละเอียดแต่ละเหรียญให้ฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างจำนวนจัดสร้างกันเท่าไหร่ ครับผมขอบคุณครับ